สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะก็เป็น 2 คู่สุดท้ายของนัดที่ 32 ฮะประจำเช้าวันศุกร์ที่ 3 กรกฎาคม 2020 เริ่มต้นกันที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับคืนฟอร์มเปิดบ้านเอาชนะทางท็อตแนมฮอสเปอร์ไป 3-1 ด้วยกันเกมนี้เชฟยูเจ้าบ้านนำไปก่อนถึง 3-0 จากเซนเดอร์เบิร์กลินมูเซตและก็โอลิเวอร์แม็กเบอร์นี่ฮะส่วนทางสเปอร์มาได้ประตูปลอบใจในช่วงท้ายเกมจากแฮร์รี่เคนครับก็ถือว่าเป็น 3 แต้มสำคัญของเชฟยูเลยทีเดียว ส่วนอีกคู่หนึ่งฮะแมนซิตี้ก็เปิดบ้านถล่มเอาชนะแชมป์อย่างลิเวอร์พูลไปอย่างท่วมท้นฮะ 4-0 ด้วยกันเกมนี้แมนซิตี้เจ้าบ้านได้ 4 ประตูจากจุดโทษของเควินเดอบรอยน์ ลาฮีมสเตอร์ลิง ฟิลฟอร์เดน และก็ทางอเล็กซ์ ออกเล็กแชมเบอร์เลนครับทำเข้าประตูตัวเองไปครับก็ถือว่าเป็นการไว้ลายสำหรับแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ฮะที่เอาชนะแชมป์ใหม่ในปีนี้ไปได้ครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วฮะก็ไม่ได้มีผลอะไรกับลิเวอร์พูลอยู่ดีครับเพราะว่าก็คว้าแชมป์ไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ นั่นก็เลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ครับลิเวอร์พูลก็ยังนำเป็นที่ 1 นั่นแหละก็เป็นแชมป์ไปแล้วมีอยู่ 86 คะแนนส่วนแมนซิตี้ก็ได้เพิ่มมาอีก 3 แต้มฮะเก็บเพิ่มเป็น 66 คะแนนก็มีโอกาสสูงที่จะได้รองแชมป์ในปีนี้ครับเพราะว่าทีมที่อยู่อันดับ 3-4 เนี่ยแต้มค่อนข้างห่างจากแมนซิตี้ 10 กว่าแต้มเลยทีเดียวฮะแต่ที่ความมันมันจะมาอยู่ที่การแย่งพื้นที่ top 4 นี่แหละเพราะว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาฮะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดหลังจากที่เอาชนะสเปอร์ได้เนี่ยขยับขึ้นมาอยู่ที่ 7 ของตารางฮะตอนนี้เก็บเพิ่มเป็น 47 คะแนนส่วนสเปอร์เนี่ยร่วงไปอยู่ที่ 9 นะครับผมแต้มหยุดอยู่ที่ 45 คะแนนฮะก็ตอนนี้ top 4 เนี่ยลุ้นกันสนุกครับเลสเตอร์เชลซีแมนยูวูฟครับอันนี้ได้ลุ้นมากหน่อยครับแต่ว่าที่ลุ้นห่างๆเลยก็จะมีเชฟยูอาร์เซนอลสเปอร์นี่แหละก็แต้มเริ่มถูกทิ้งนะครับผมก็ถือว่ายังมีโอกาสในทางทฤษฎีนะแต่ว่าในทางปฏิบัติจะได้หรือเปล่าก็ต้องตามดูกันต่อไป ในขณะที่โซนตกชั้น 3 ทีมสุดท้ายครับตอนนี้อันดับ 18 เป็นวิลล่าครับมีอยู่ 27 อันดับ 19 รองบวยบอร์นมัธก็มี 27 คะแนนเหมือนกันแล้วก็อันดับสุดท้ายฮะเป็นนอริชซิตี้มี 21 คะแนนก็นอริชดูเหนื่อยกว่าเพื่อนครับแต่ว่าที่เหลือยังพอได้ลุ้นครับวิลล่าบอร์นมัธรวมไปถึงทีมที่อยู่ด้านบนนะวัตฟอร์ดเวสต์แฮมไบรตันครับ ได้ลุ้นกันในช่วงสุดท้ายสนุกแน่นอน มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเจมี่วาร์ดี้และก็โอบาเมยองที่ซัดไปคนละ 19 ประตูส่วนนักเตะที่แอสซิสต์ให้เพื่อนมากที่สุดก็เควินเดอบรอยน์ครับ 16 ลูกด้วยกัน เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมพรีเมียร์ลีกนัดต่อไปครับนัดที่ 33 ในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะฮะเริ่มต้นกันที่คืนวันเสาร์ที่ 4 กรกฎาคมก็จะมีนอริชซิตี้พบไบรตันเลสเตอร์เจอคริสตัลพาเลซแมนยูเจอบอร์นมัธวูฟพบอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีเจอวัตฟอร์ดวันอาทิตย์ที่ 5 กรกฎาคมมีเบอร์ลี่เจอกับทางเชฟยูนิวคาสเซิลพบเวสต์แฮมลิเวอร์พูลเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็เซาแธมป์ตันพบกับแมนซิตี้ฮะก่อนจะปิดท้ายด้วยคืนมันเดย์ไนท์ต่อเช้าวันอังคารที่ 7 กรกฎาคมสเปอร์จะเปิดบ้านเจอกับเอเวอร์ตัน